ไอ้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 เราเดินเดินขบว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 น
เอาไป รถไฟรถไฟชิก ชิกชักชิกชัก
รอด้วยรอด้วย ไปนึงถ่ายรูปก่อนไปนึง หยุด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  พี่เบียร์เข้าพี่เบียร์เข้าแถวพี่เบียร์ออกขวาหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อัดวิดีโอไว้อัด ปูนปูน
ชิกชักชิกชัก ชิกชักชิกชักชิกชัก
ทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายเขาดูไว้นะ
พี่เบียร์พี่เบียร์ต้องเดินหลังแล้วพี่เบียร์ถ่ายอะ
เอามาไปเอ้ยต้องนั่งต้องนั่งต้องนั่งด้วยนั่งด้วย
ดูหลังไว้ดูหลังไว้
ไอ้กำข้างแล้วอะอะไร
ใจเย็นดิ
อ้าวไปแบบทหารไงทหารก็เข้าไปแถวตอนนี้แหละ
น้ำตาไหลอ่ะ ตายแห่หมด
อ่า
เน้นหายไหมเนี่ย
เฟอร์ซี่ช็อตเลยเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลยดิ พี่เจปุ้นปุ้นดิ
ไปเปิดไม่ได้เปิด โอ้ยรอแล้ว ไป
Headshot.
เอาไปเลย หมดเลยอ่ะ
ยาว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 
Okay, let's go.
คุณนำขบวนกูตายคนแรกเลยไอ้
ใครนำอ่ะ
เรา
เจไปดิ ไม่ตลกอ่ะ
โย่โย่โย่
โยโย่ บนบนบนอ่ะ ไหน
บิวบิวมาแล้ว โอ้ยโดน
ไปที่เดิม ปูนปูน
เฮ้ย อ๋อเรียบร้อย แล้วมันมันยิงมันยิงไม่ถูกเลยนะ แม่งเยอะจัดอะ
All right, let's move out.
User joined your channel.
พี่ลงลงเฟซนะ
เอ้ยเปลี่ยนที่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 
มันวิ่งหาเราด้วย
ผมขบวนแม่งตายก่อนคนแรกทุกทีเลยวะ เดี๋ยวหันยิงเลยแม่งตาย ไปไหนไปไหนไปไหนดี
ขึ้นบนเรือมั้ง เอาไปเลยไปเลย อยู่เดิน เดินลงไปเลยเดินลงไปเลย
ตลก
All right, let's move out.
ตายตาย
ไปยาวยาวยาว
อ่ะอย่าอย่าเดี๋ยวตั้งขบวนตั้งขบวน
กูคาลงไปตั้งใจว่าจะยิงกูไม่ตาย
เดินเข้าไปเลยเจแล้วเดินอย่าแตกแถวติดเนี่ยบางคนเดินแล้วชอบชอบกระจาย
มาแล้วมาแล้ว
มาก็เป็นฝูงอ่ะ
ตอนนี้ยิงไม่ถูกอ่ะ
ไอ้ฝั่งนู้นของยาวเยอะยาวเยอะเลยน่ะ
ไม่เยอะมาหมดเลยอ่ะ ไอ้ก๊อฟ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  ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว
เอ้ยปาระเบิดมาหมดเลยเนี่ย
ไปเลย
Blue team win.